ต่อไปนะครับเราจะต่อสวิตช์ flushing นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ flushing ล้างแมมอา ล้าง membrane อาร์ โอ นะครับ ก็คือ solenoid flushing นะครับ ก็ตอนนี้ก็เราจะเริ่มออกจาก เอ็น โอ เลยนะครับ ของ magnetic นะครับ เราก็มาที่สวิตช์ flushing นะครับ ครับต่อมาแล้วครับ ออกจาก เอ็น โอ magnetic ก็วิ่งมาแล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ สายสีแดงนี่ครับ น็อตข้างล่างแล้วก็พ่วงขึ้นข้างบนนะครับ เป็นสองแท่น ข้างบนคือ manual ข้างล่าง ก็คือ auto นะครับ ครับเราก็จะเริ่มจาก manual ก่อนนะครับ ก็ manual ก็จะลงมาหาอุปกรณ์นะครับ ไปเลยครับ ครับก็ออกจาก manual ของสวิตช์ flushing ในฐานะที่นี้เราเรียกว่า เอ็ม สอง ตัวก่อนเรียกว่า เอ็ม หนึ่ง นะครับ จะได้ไม่งงนะครับ เอ็ม สอง ก็จะมา เข้าขา solenoid flushing ตัวขวามือสุดของ terminal นะครับ solenoid flushing นะครับ แล้วก็ออกจากตัวนี้ก็พ่วงขึ้นไป timer นับจาก ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สองขาห้าข้างบนนะครับ โอเคครับจบแล้ว manual นะครับ เอาละครับ auto ของ flushing สวิตช์ flushing นะครับ ก็คือให้ solenoid flushing ล้าง อาร์ โอ นะครับ membrane นะครับ ก็ออกมาปุ๊บแล้วก็เข้า solenoid flushing อยู่ ขวามือสุดนะครับนะครับ เอามือสุดคู่นี้นะครับ แอล เอ็น นะครับคู่นี้เป็น in นะครับ เป็นทางน้ำเข้านะครับ จากนั้นเราก็จะพ่วง นะครับ ทีนี้ กรณีนี้คือ สาย เอ็ม สอง หรือ manual นะครับ ก็จากนี้เราจะพูดถึง auto นะครับ ข้างล่างนะครับ auto ก็คือ เอ สอง นะครับ มาเข้า timer ขวามือ นะครับ ก็คือขาหนึ่งนะครับ timer ขาหนึ่ง ขาหนึ่งนะครับ แล้วก็พ่วงให้มาที่ขาหนึ่งตัวที่สองนะครับ จากนั้นก็พ่วงไปที่ขาแปดตัวที่สองนะครับ โอเคจบนะครับสวิตช์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก่อนจบต่อสวิตช์ reset นี้ก่อนนะครับเอานะครับ เริ่มเลยครับ ไม่เสียเวลา เราจะต่อจากขา ข้างล่างนี้นะครับ ก็คือชุดคอยของรีเลย์ตัวขวามือสุดนะครับ ก็คือตัวล่างเลยครับ แล้วก็จะพ่วงขึ้นมาหา reset ตัวนี้นะครับ ครับออกจากชุดคอยของรีเลย์ตัวขวามือแล้วก็ขึ้นมาเข้า common ของ reset นะครับ แล้วก็พ่วงให้ High Pressure นะครับ ที่มันจะขึ้นคำว่าแรงดันสูงหรือเวลาไส้กรองตันนะครับ ต่อครับก็ออกจากขา เอ็น ซี นะครับ ก็คือ Common C Common แล้วก็ตรงข้ามของ Reset มันก็จะเป็น เอ็น ซี ฝั่ง เอ็น โอ เราไม่ได้ต่อนะครับ ออกจาก เอ็น ซี ก็มาวิ่งลงมา มา Terminal Terminal ขาที่แปดนับจากนี้มาก็คือของ High Pressure นะครับ จากนั้นก็จะพ่วงขึ้นไป ไปเข้าดีเลย์ตัวขวามือสุดด้านซ้ายบนนะครับ ทาง Common นะครับ ด้านขาเข้า Common ของรีเลย์นะครับ ทางบนคือ เอ็น โอ นะครับ จบนะครับ สวัสดีครับ ติดตามด้วยนะครับ